สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็ขึ้นมาตัดยางนะครับ ตอนนี้นะครับผมตัดยางมาถึงต้นยางต้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ประจำต้นยางต้นนี้นะครับ อยู่ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปแลนะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ นี่ มันจะอยู่ในต้นยางต้นนี้ทุกวัน นี่ครับทุกคน เพื่อนๆ รู้จักกันไหมครับ นี่ นี่ก็คือตุ๊กกายนะครับ ตุ๊กกายเป็นญาติแก่ๆ กันกับตุ๊กแกนะครับ ลักษณะตัวมันก็คล้ายๆ กัน เพียงแต่ว่าที่พังผืดที่ตีนนะครับ ตุ๊กแกมันจะมีพังผืด มีนิ้วที่ใหญ่ แต่ว่าไอ้ตุ๊กกายตัวนี้เนี่ยมันไม่มีนะครับ ไม่มีพังผืด ลายสวยมากเลยนะครับ ลอง ไม่รู้นอนหลับอยู่ไหม ทำตาอ้าปากอีกครับเนี่ย มันคือตุ๊กกายนะครับ ตุ๊กกาย ญาติแก่ๆ ญาติพี่น้องกับตุ๊กแกนะครับ เล่นแล้ว เล่นแล้ว ไปไหนแล้ว ตกใจไปซะแล้ว